เพื่อนๆเดี๋ยวมิวนะคะจะไป แอบดูมิกะนะคะ ว่าทำอะไรได้ยินเสียงแกรดกรอดแกรดกรอด ไปดูกัน เอ้า อยู่ไหนอะ เธอเลยจ้ะ ทำอะไร เธอแสดงเทศเนาะ
Haluatko tulla auttamaan vai?
มินากูเลยกรีดกรอดกรีดกรอด อันนี้หนักนะนี่
Mitä?
ไปนะวะ
No muutama kilo.
หอมอ่ะ
Puu vai?
อืม ระเงียละ ดูมิกาไปซื้อรองเท้ามาใหม่นะคะ มีไม่รู้ ซื้อมาซื้อมาใช้ตัวเอง บอกว่ามิวมิวมีรองเท้าเยอะแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้ดูซื้อมาใช้ใช้คนเดียว ตลก ฮะ
Ei, ehkä sä voisit vähän tulla auttamaan paremmin.
ดาวตา
Tämä puu se heiluu niin kovin, kun se on, melkein menee rikki, niin sitten se alkaa heilumaan. Säästää, kun se on hyvä puuta.
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ไม้เนี่ยมิวเอามาจากที่ทำงานนะ ก็มันเขาเอาทิ้งนะคะมิวก็เลยไปถามหัวหน้าว่า ฉันเอากลับบ้านได้ไหม ฉันจะเอาไปใส่ อ่า ข้างล่างเอ เพราะว่าข้างหน้าบ้านเนาะ มันเริ่มหนาวแล้วนะคะ มิกะก็เลยให้มิวมาถามหัวหน้าว่าเออเอาเอากลับบ้านได้ไหม ขอไปขอหัวหน้านะคะ ก็บอกว่าโอ้เอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> สวยจะได้ ยิ้มอะไร อ้าววัดจ้า เป๊ะเป๊ะ เขาเป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ Onko tämä nauta pienempi?
Pienempi. Mikä?
Kuin tämä lämpöpumppu. Siellä on kone. Tämä puu.
Niin.
Onko pieni?
Tämän tulee sinne koneen niin kuin alapuolelle.
Pitää nostaa tämä.
Minä nostin äsken se pois ja minä laitoin takaisin.
No.
Pitää sitten kun valmis, niin nostaa uudestaan. Mä luulen, että minä teen, ensin minä ajattelin, että minä laitan ruuvin kanssa, mutta se onkin varmaan helpompi. Minä teen vaan tuohon reijät ja laittaa semmoisen,
Mm-hmm.
ei kuminauhan, nippuside sen kanssa, niin sitten se roikkuu siellä sitten hyvin.
เอาวัดระดับ วัดระดับนะคะ ว่าตรงไหม
What up?
วัดระดับ Onko suoraan?
Tämä ei ole ihan niin tarkkaa kuin siitä tämä on vaan semmoinen, että tässä vaan vesi valuu pois sitten tai jää ja vesi.
เสร็จแล้วเหรอ
Niin, toi täytyy saada vielä.
Sahatas.
Niin, tämä on turha vielä tämä pala, tämä nyt tarvitsee.
อ่ะ
Mistä suunnasta minä sen sahaisin? Pääsee.
ต้องตัดอีกแล้ว นะคะเพื่อนๆทำไมไม่
Tuolta täältä pääsee sahaamaan.
ตัดวัดไอ้นี้เลย
Olisi semmoinen, olisi sirkkeli, semmoinen kone, missä on niinku se terä, mikä pyörii, se työntää sillä tavalla.
เตือนตา
Tää oli vähän semmoinen hankala, niin kun tämä on niin pitkä täältä lähtee sahaamaan, mutta pakko se on täältä vaan.
วโรกาซี
Sitten, juu, juu.
มิกะนะคะ ดูมิกะทำงาน เออ ไม่เห็น ไม่เห็นว่าเราแอบดู เออทำอะไรอีกนั่นนะ เขายก เขายกหลังคาที่อยู่บนเครื่องแอร์ออกนะคะเพื่อนๆ นู่น ทำอะไร ทำอะไร เพื่อนค่ะ เราจะมาทำปาท่องโก๋นะคะ จากแป้งพิซซ่านะคะ อันนี้เลยจ้ะ เราซื้อมา ซื้อมาจาก เอส เก้าป่านะคะ ดูมิวแอบตัดลงไป <laughs> มันเป็น มันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนแรกมันเป็นก้อนนะ เหมือนมันละลาย ดูนะคะ เหมือนมันละลายแล้วอ่ะ ตอนแรกมันเป็นก้อน เนี่ยมันเป็นก้อนแบบนี้เลย ว้าย มันจะใช้ได้ไหมเธอ ตอนแรกมันแข็งอ่ะ มันละลายอ่ะ ดู อืม มาดูกัน เอามาปั้น ติดเลย นี่ เดี๋ยว ต้องใส่แป้งไหมนี่ ทำไงอ่ะ ทำไมมันเหนียว เดี๋ยวปั้นก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่เอาแป้งไป เอา แป้งมาโรยนะคะ ให้มันไม่ติดกันอ่ะ ติดไหม ปั้นยังไงอ่ะ ไม่เคยทำด้วย อย่างงี้ไหม มันไม่เป็นปาท่องโก๋อ่ะเพื่อนๆ มันติดอ่ะ หน้าตาไม่ต้อง ไม่ต้องได้หรอกเนาะ เหมือนหนอนเลย <laughs> ว้าย ทำอย่างนี้ไหม เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้แต่ คล้ายๆ คล้ายๆแล้วกัน ประมาณนี้ พอได้ไหม เนี่ย ประมาณนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวปั้นก่อนแป๊บนึงนะคะ <laughs> ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋เป็นอะไร <laughs> ปั้นไม่เป็น แป้งมันไม่ติดกันนะคะ สรุปได้เป็น อะไรเนี่ย <laughs> เป็นก้อนอะไรไม่รู้ โอ้โห โคตรตลกเลย ดูนะคะ สภาพ โอ้โห โคตรตลกเลย ตอนแรกอันเนี้ยมันติดกันนะคะ พอมันขยายมาดูแตกเลย หา เพื่อนค่ะก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่ากรอบมาก คือมันทดแทน จากแป้งปาท่องโก๋ได้เลยนะคะ ง่ายๆเนาะ จากแป้งพิซซ่านะคะ เห็นไหมเนี่ย คือถ้ามีสังขยา หรือว่านมข้นเนี่ยคือเข้ากันนะคะ เห็นไหม มันก็กรอบดีนะคะ ถึงมันจะ ไม่ใช่หน้าตา <laughs> หน้าตาปาท่องโก๋แบบจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ คิดซะว่ามันเป็นปาท่องโก๋แล้วกันเนาะ อันเนี้ยมิวชิมไปแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วก็กินเป็นขนมปังก็ได้ อร่อย ยังมีอีกสองก้อน กำลังทอดอยู่ ก็ลองเอาไปซื้อมาทำตามได้นะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะ แป้ง แป้งพิซซ่านะคะ อืม เอา อืม เห็นไหม นี่เลย ก็อร่อยดี ง่ายๆ ซื้อได้ตามห้างทั่วไป มาจากเพื่อนๆค่ะ จะมาชิมปาท่องโก๋ ให้ดูนะคะ <laughs> อืม อืม อร่อย ปาท่องโก๋ กรอบมาก เสียดายไม่มีนมตรามะลิ หรือว่าสังขยา คู่กับ น้ำนม ถั่วเหลือง อันนี้นะคะหมิวจะเอามาใส่ชีสกับพวกแฮมพวกเอ่อ อะไรเงี้ยกินนะคะ เป็นขนมปังของเราจะผ่ากลางนะคะ ผ่าเป็นขนมปังอ่ะ นี่เลยจ้ะ มาทอดก่อน ทำเป็น เบอร์เกอร์กินนะคะ อร่อยนะ นี่เลย ทอดให้มันเหลืองกรอบ นี่ เราก็จะใส่ชีส ใส่ สลัด ใส่อะไรเงี้ยลงไปนะ แล้วก็กิน ประมาณนี้จ้า หน้าตาเป็นไง <laughs> พอได้ไหม